แฟนผีว่าไงแมนยูล็อกเป้าล่าลูกรักเสริมทัพอีกรายหลังดาวดับสอแววแยกทาง เดอะมิเรอร์สื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมแผนคว้าตัวไบรอันบรอบบีศูนย์หน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาเสริมทัพแทนอองโตนี่มักซิยานหัวหอกดาวดับชาวฝรั่งเศส ก่อนหน้านี้กุนซือแมนยูเคยคว้าตัวนักเตะที่เคยเล่นให้อาแจ็คทีมเก่าของในศึกเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์มาร่วมงานด้วยกันอีกครั้งสามราย ทั้งลิซานโดรมาติเนสแอนโทนีอองเดนโอนานารวมถึงโซฟียานอัมราบัตที่เคยอยู่ด้วยกันในทีม เอฟ ซี อูเทรค ล่าสุดแมนยูได้รับการเปิดเผยว่าจะคว้าตัวไบรอันบรอบบีวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ให้โอกาสประเดิมทีมชุดใหญ่ของอาแจ็คเมื่อปี สองพันยี่สิบ มาร่วมงานอีกราย ซึ่งกองหน้าถือเป็นตำแหน่งที่ปีศาจแดงต้องการเสริมทัพแม้ในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ จะต้องใช้วิธียืมตัวหลังติดปัญหาเรื่องงบประมาณตามกฎการเงิน เนื่องจากถลุงงบเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา